สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 มีนาคมนะครับ 2563 นะครับ เรามาดูประสิทธิภาพผลของ Biotech ในการป้องกันและกำจัดเชื้อกรีนนิ่งนะครับในส้ม อันนี้เรามาดูนะครับ Biotech 10 cc นะครับ ส้มจะแตก ยอดออกมาใหม่นะฮะ อันนี้ใช้ไปประมาณ 7 วันนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้นี่คือยอดใหม่ ไม่เกิน 7 วันนะฮะ ก็จะแตกยอดออกมาใหม่ แตกยอดออกมาใหม่เยอะมากนะครับ เทียบกับแปลงนี้นะครับ ต้นนี้ใช้แอมพิซิลินนะครับ แอมพิซิลิน อัตรา 320 กรัมต่อ 20 ลิตรนะครับ ตัวแอมพิเนี่ย แตกเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า แตกใบค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ แตกออกมาจะไม่ ค่อยเป็นใบใหญ่นะฮะ นึกออกนะฮะ คือจะเป็นใบย่อยนะฮะไม่ใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเรามองในภาพรวมนะฮะ ในภาพรวมที่เห็นก็คือตัว Biotech เนี่ย จะ เขียวกว่าแอมพินะฮะ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ดูยอดก็ นะฮะ มันใหญ่สมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะให้ดูนะฮะ สำหรับประสิทธิภาพของ Biotech นะฮะในส้ม ถ้าสรุปผลการทดลองตามนี้นะครับ ก็ ใช้อัตรา 10 cc นะครับ ต่อต้น ถ้าเกษตรกรใช้น้ำเท่าไหร่นะครับ ก็คำนวณยาให้ลงไปต่อต้นเท่านั้น สมมติว่าแปลงนี้นะครับใช้น้ำ2ลิตร เราก็ใช้ 10 cc ต่อ 2 ลิตร หรือว่า 100 cc นะครับ ต่อ 20 ลิตร มันก็จะประหยัด ต้นทุนมากกว่าตัวแอมพิซิลิน ซึ่งใช้อยู่ 320 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร ประหยัดกว่าไป 3 เท่านะครับ นะฮะแอมพิเพิ่งแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ส่วนตัว Biotech เนี่ยแตกไปไกลแล้วเห็นไหมครับ สำหรับ ผลการทดลองนะครับ เบื้องต้นนะครับ วันนี้เราเอามาให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการทดลองหลังจากนี้ 1 เดือน 2 เดือนและ 3 เดือนนะครับ ทางเพจอินทรีจอมพลังจะอัปเดตให้ท่าน ติดตามเป็นระยะนะครับ สวัสดีครับ